ตอนนี้ก็วุ่นวายกันอยู่ครับ ภาพบรรยากาศนะตอนนี้นะครับหลังจากที่ เจ้า SK200 ได้เดินทางลงมาถึงก้นบ่อแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> นะ เดี๋ยว ก็จะเอามาช่วยตักนะครับ หลังจากที่รู้สาเหตุในการ ที่มีอาการโหลดนะครับนั่นก็คือ แขนเขายกช้า นะครับแล้วก็ทำให้โหลด เป็นเพราะ ตัว EGR วาล์วแปรผันนะครับวาล์วแปรผัน ไอตัวนั้นมันขาดแล้วมันลงไปปิด มันเลยทำให้เทอร์โบไม่เปิดนะครับเทอร์โบไม่เปิดมันก็ทำงานไม่ได้ นะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ กลับมาแล้ว เขากลับมาแล้ว นะ อ้าวเวรกรรมแล้ว ต้องเปลี่ยนแบตหรือเปล่า เมื่อกี้ ยังสตาร์ทอยู่ดีๆอยู่เลย ฝั่งนู้นก็จัดคิวกันใหญ่เลยครับวุ่นวายวุ่นวาย
ปากโม่ตายแล้วสัตว์รถ10 ล้อได้แห่มานี่
แมน กะฟังคุณกะถ้อยกัน ถ้อยเปิดนาดินด้วยกัน เพื่อจะมีพื้นที่ระเบิดหิน ตอนนี้10 ล้อก็วุ่นวาย <laughs> วิ่งไปกันนี่ครับ อย่าว่าได้ไปรับเครื่องสตาร์ทมาเลย นั่น เอาตัด แน่ ตัวรวม เอามาเบิ้งบ้านนี่ สร้างท่อมเป็นฮอดเท่าแก่เป็นฮอดสร้าง
อีดอด
ติดจึง หอยติดได้ไหม เอ้ยตบมือคือฝรั่งได้ไหมเหรอ
เย่เย่เย่บอกฝรั่ง
เออ เอาละบ้านนี่ ว่ายกมือไหวโอ้ยทิม ไว้วางไว้ตั้งเทิงแน่สีลงก้อยก้อยแบบนี้ แตะแตะ โอ้ยคือละละวะนี่ คือแล้ววันนี้คือแล้วไปห้ามน้ำออกวันนี้ ไปล้างหำบันเหม็นหำบันไว้เขื่อน เอาละครับงานนี้ ได้เวลาบรรเลงเพลงตักแล้ว นี่มันต้องอย่างนี้ครับ จวดจาดฟาดบึ้มเร็วๆอย่างนี้แหละของแท้ ตักโดยเสียทอมครับ เจ้าของเจ้าซูมิโตโม่ SH 210นะครับ ซึ่งเจ้าซูมิโตโม่ก็ แกนสวิงขาดนะครับผมรออะไหล่มาประมาณบ่ายนะครับ เดี๋ยวช่วงเช้านี้เสียทอมก็จะเอา เฟืองไปกัดที่อุบลนะครับเอาเฟืองใหญ่ตัวชุดเฟืองใหญ่ไปกัดออก เสียอย่างเดียว เล็บ ฟันกุดนะครับ ฟันแมคโคร สั้นไปนิดเดียว นะถ้าฟันแมคโครยาวๆนี่โอ้จ้วงพวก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 เลยแหละ โอ้ขี้ฝุ่น คืนชีพกลับขึ้นมาแล้วครับเจ้า SK 200 รุ่น 8 นะครับ ทำงานได้แล้วทีนี้ นะครับขอบคุณไปยังช่างวินนะครับ ขอบคุณไปยังช่างวินที่ให้คำแนะนำนะครับ เอ้ย ให้คำแนะนำมานะครับผม ซึ่งทีมงานก็ นำมาใช้จนรู้สาเหตุนะครับว่า เป็นอย่างที่ช่างวินบอกจริงๆ นะครับผม ปั่นล้อก่อน เนื่องจากว่ามันมีหินเยอะครับ แล้วก็ต้องระวังเรื่องแท็กหลุดด้วยนะครับ นี่ ตอนนี้ทีมงาน6ล้อก็จะมาเข้าฝั่งเจ้า SK 200 รุ่น 8 หมดนะครับ ส่วน 10 ล้อให้เข้าฝั่งเจ้าหวานเย็นครับผม Volvo 215B นะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้รถเราก็เรียงตามลำดับอย่างถูกต้อง ก็จะได้ทำงานเร็วขึ้นนะครับ สองคันตักแล้วไม่ต้องรอแล้วนะเมื่อกี้นี่รอนาน ขอบคุณไปยังช่างวินนะครับ ที่ ให้ความรู้มานะครับ คนเคยทำงานร่วมกันเนาะ อยู่ด้วยกันนะครับ ก็ให้คำปรึกษามา เพราะว่า ผมก็โทรไปเอาเบอร์กับเสี่ยติ้นนะครับ มาถามแกว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร รถมันเป็นอาการแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะฮะ แกก็ให้คำปรึกษามา แล้วก็ให้ ถอดดูหรือดูก่อนนะครับ สุดท้ายแล้วเราก็รู้สาเหตุแล้วครับผม รู้สาเหตุที่แท้จริง เขาทำงานได้ปกติแล้วครับ กลับมาปกติแล้ว อุ้ย รถอะไรมาอีกอะ โอ้ รถอะไรมาอีกเนาะรถเหมืองเข้ามาครับโอ้ ยักษ์ใหญ่เข้ามานุ่น เห็นไหมนุ่น อ๋อโต เขาเรียกว่าอะไรอ่ะรถบรรทุก โอ้ หล่นพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยด้วยหล่นตุ๊บ นะครับรถเหมืองมานะครับ ครับ
ตักเร็วไหม
เร็วครับโอ้
ขอให้โชคดี3 2 1 จวด
ครับใส่กระป๋องได้ไหมครับ
ต่อไปต้องไม่ใส่กระป๋องนะผมเอานี่ยิงเลยนะ
ครับ
จิกๆเลย
<laughs> 3 2 1จวด อ่ะ ผู้จัดการบ่อดินครับ แกไม่ได้เพี้ยนนะ แกเป็นคนชอบสนุกสนานโอ้ยมาเต็มเลย มาเต็มเลยพี่น้อง รถลงโม่มาเต็มเลยครับ แช่เย็นไว้ก่อน แช่เย็นไว้ก่อนไอ้ส้ม ขอบคุณส้ม2 ลูกโอ้มาแล้วมาแล้ว ผมไม่รู้ว่าถ้ามีรถ เหมืองมาอย่างนี้ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายหรือเปล่านะเอา ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วกัน นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพราะเรายังไม่รู้เลยว่า เหมือง เขาอนุญาตให้เราถ่ายรถพวกนี้หรือเปล่านะครับ ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม นี่เขามาแล้วครับ ส่วนมากรถทำเหมืองอย่างนี้ผมก็ไม่เคยถ่ายเขาหรอก ก็ ไอ้นี่เอาแล้วกัน โอ้คันเบลอเลยพี่น้อง โอ้โห คนละอย่างเลยกับเรา <laughs> อ่ะ ได้ทำงานกันแบบคล่องตัวสักทีครับเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย